โฟม ธรรมดากับโฟมกล่องข้าวเนี่ยแหละทั่วไป
ใช่ใช่
นะแล้วก็โฟม PU ของเราเนี่ยมันต่างกันยังไงติดไวติดช้าไปดูกันโอ้โหเดี๋ยวไม่มือครับผม
ครับ นะครับ
เนี่ยไวมากครับไวมากครับท่านผู้ชม
นะครับการลามไฟของโฟมกล่องข้าวนะจะเป็นแบบนี้ครับ
สวัสดีครับผมเฮียบอมจกมกครับ
สวัสดีครับผมนนทวัฒน์เตชะธรรมเศรษฐ์ครับ
และวันนี้เรามาอยู่กันที่อยุธยา
ครับ
อำเภอผักไห่นะครับ เรามาทำอะไรครับ
วันนี้เรามาทำการฉีดโฟมทุ่นดูดทรายนะครับขนาดใหญ่ครับ
ขนาดใหญ่ประมาณยาว
เส้นผ่าศูนย์กลางตัวนี้อยู่ที่1.45 เมตรเลยครับแล้วก็ความยาวเนี่ย38 เมตรครับ
โอ้โหนะครับถามว่างานนี้นะครับเป็นการที่เราจะต้องทำการฉีดโดยที่ลูกค้าของเรานะครับให้เรามาฉีดในรอบที่
ใช่ครับผม
2นะครับติดใจยังไงอันนี้ไม่รู้ท่านผู้ชมพิจารณาเอง
อืมครับ
นะครับก็จะเป็นแบบว่าอาจจะติดใจเรื่องการรับน้ำหนักได้เพิ่ม
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็อุดรอยรั่วได้ดี
ใช่ครับ
นะครับแล้ววันนี้เริ่มต้นซึ่งเมื่อวานเราเริ่มต้นตอน เที่ยงไหม
ช่วงบ่ายๆแล้วครับ
ช่วงบ่ายๆ
ใช่ครับ
นะฮะแล้วก็มีการอุบัติเหตุนิดนึงคือ
รถเสียก็เลยมาทำการทำช้านิดนึง
นะฮะ ลูกค้าหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะไม่มาสักทีอย่าคิดว่าเรานะครับว่าจะต้องเบี้ยวหรือว่าหนีงานอันนี้เราไม่เคยทำอยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับผม
นะนอกจากอุบัติเหตุจริงแล้วเราก็จะมีรูปถ่ายให้ด้วยนะว่ารถของเราเสียจริงๆ
ครับ
นะฮะไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับว่าเราทำการฉีดไปถึงไหนแล้วจากช่วงบ่ายเมื่อวานประมาณเกือบบ่ายสามเมื่อเราจะได้เริ่มกัน
ใช่ครับ
นะฮะแล้ววันนี้ในช่วงเที่ยงอีก
ครับ
นะฮะเราไปถึงไหนครับ
สองข้างก็คือข้างละประมาณ16 ถึง 18 เมตรตอนนี้ข้างหนึ่งอ่ะเกือบประมาณอีก 2-3 ช่องก็จะเต็มหมดแล้วครับ ครับ
นะฮะคือเราทำงานแบบนี้เขาเรียกว่าไม่เกิน2 วันนะ
ใช่ครับ
ไม่เกิน2 วันกับ
ถ้าไม่ติดปัญหาอะไรก็2 วันก็น่าจะเสร็จกับงานนี้จบ
ฮะ นะโอเคงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูการฉีดกันเลยดีกว่านะฮะไม่เสียเวลาไปนะท่านผู้ชมครับรั่วเยอะไหม
ครับผม รั่วเยอะเหมือนกันครับก็ทำการอุดซ่อมแซมเรียบร้อยแล้วแล้วทำการฉีดไป
อ่าฮะ
ตัวนี้ก็ฉีดใกล้เกือบเต็มนะครับเดี๋ยวรอเก็บงานทีเดียว
แล้วนี้เราจะทำการฉีดอีกทีไหม
ใช่ครับฉีดเก็บงานอีกทีฉีดเราต้องมีฝากดทีเดียวเราก็เลยต้องแบบว่าเดี๋ยวรอพร้อมกันเลยดีกว่าเว้นไว้ทุกช่องเนี่ยแล้วก็มาปิดทีเดียวให้ลูกน้องปิดทีเดียวเพราะว่าการปิดนี่ต้องใช้เวลาใช้คนปิดอ่ะ3
ครับ
คน ก็เลยแบบเดี๋ยวปิดทีเดียวทุกช่องพร้อมกันเราก็เลยเว้นไว้ก่อน
แต่เจ้าของนะฮะ รู้งานเรา
ครับ
ผ่าให้ก่อนเลย
อ๋อครับผมใช่ครับ
เนี่ยนี่ดีบอกท่านผู้ชมนิดนึงครับ
ใช่ครับก็ประหยัดเวลาในการทำงานของทีมงานเราด้วยซึ่งไม่ต้องมารอผ่าหรือว่ามารออุปกรณ์ต่างๆเจ้าของผ่าให้เสร็จก่อนที่เราจะมาถึงหน้างานด้วยซ้ำครับ
อ่าฮะ เนี่ยความยาวไปถึงนู่นมากเลยนะท่านผู้ชมครับนะที่เราทำการฉีดกันนะครับนะหลายๆคนนะที่อยากต้องทำการฉีดนะเบื้องต้นเนี่ยเขาต้องแจ้งอะไรเอ่ย
ใช่ครับ ก็แจ้งขนาดพื้นที่ว่าจะฉีดเท่าไหร่
อ่าฮะ ครับ
เราจะได้คำนวณปริมาณน้ำยาได้ถูกแล้วก็สถานที่ทำงานว่าสะดวกมีไฟพร้อมไหมอย่างเงี้ยครับเราก็จะได้เตรียมอุปกรณ์อะไรให้ครบถ้วนแล้วก็ไม่เสียเวลาในการทำงาน
หลักๆเลยไฟ
ใช่ครับหลักๆคือต้องมีไฟให้เราอย่างเดียวก็พอครับ
นะ มีไฟให้เรานะฮะบางทีไม่มีไฟปั๊บอ่ะเครื่องปั่นไฟ
สถานที่ยากลำบากแค่ไหนไกลแค่ไหนหรือว่าอุปสรรคเยอะแค่ไหนเราทำได้แต่ขอให้มีไฟอย่างเดียวครับ
นะฮะ อ๋อมีไฟนะแล้วก็ไฟต้อง220นะ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่ามันต้องเดินเครื่องถ้าไม่มีไฟคือเราก็ทำงานไม่ได้เพราะเครื่องฉีดโฟมเราทำงานไม่ได้เลย
นะ
อย่างเดียวที่ลูกค้าต้องเตรียมคือไฟ
และเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะกับการฉีดโฟมนะครับผมเป็นอย่างไรกับเรือดูดทรายตามไปครับ
ครับผม
ความมาตรฐาน
ครับ
ผมอยากให้ท่านผู้ชมนะฮะได้รับรู้ความมาตรฐานของเรา
ครับ
นะฮะ กี่ปีแล้วครับบริษัทธนะบอม
บริษัทเราเนี่ยถ้าร่วมกันมาก็ประมาณ10 ถึง 12 ปีครับ
ครับผม
แล้วความมาตรฐานของเราเนี่ยก็คือเป็นน่าเชื่อถือเกี่ยวกับองค์กรหลายๆองค์กรไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนหรือว่า หน่วยงานของรัฐบาลนะครับก็
อบตอบจ
อบตใช่ครับก็มาใช้บริการของเราทั่วประเทศนะครับเรามีมาตรฐานสูงคุณภาพของโฟมของเราเนี่ยผ่านมาตรฐานที่งานของอบตเนี่ยตอบรับได้แล้วของการประปาส่วนภูมิภาคทั่วประเทศก็ตอบรับผลงานของบริษัทเรา งานของบริษัทเราผลงานเรามีเป็นพันๆชิ้นนะครับตั้งแต่เปิดมาก็คือว่า ผลงานเราเยอะแล้วเรากล้าพูดได้เลยครับว่า เราเป็นบริษัทอันดับหนึ่งนะครับในประเทศไทยที่มีผลงานเยอะที่สุดแล้วมีคุณภาพที่สูง แทบจะที่สุดก็ว่าได้คุณภาพที่น่าเชื่อถือได้ให้กับองค์กรต่างๆที่จะมาใช้บริการกับเราครับ
Search ใน Google นี่เจอเลยนะครับนะฮะเราบอกไว้เลยนะครับว่าเราไม่ได้คุยนะฮะ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
มาตรฐานนะการฉีดโฟมการทีมงานของเราเครื่องของเรานี่คือเครื่องของเราเราทำเองเราผลิตเองนะฮะคุณนนทวัฒน์นี่ทำการซ่อมเองฉีดเองบางทีเนี่ยเมื่อก่อนนะฉีดเองนะเดี๋ยวนี้ต้องให้ลูกน้องแล้วและเครื่องของเราตอนนี้ 3-4 เครื่องแล้ว
ใช่
นะฮะ
คุณภาพของเราก็คือมาตรฐานมากครับ
ส่วนเรื่องของเนื้อโฟมนะฮะเนื้อโฟมและความมาตรฐานของโฟมนะฮะของเราไม่ต้องกลัวครับเป็นเกรดที่ดีเราคัดสรรอย่างดี
ใช่ครับ
นะครับและที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะไม่ว่าจะทางช่อง YouTube TikTok นะฮะ Twitch Instagram ของเรามีหมดควบคุมกันหมดแล้วณตอนนี้นะมาตรฐานมีแน่นอน
ใช่ครับ
100%
ครับผม
นะก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมนะฮะมีการเทียบกัน
ครับ
โฟม ธรรมดากับโฟมกล่องข้าวเนี่ยแหละทั่วไป
ใช่ใช่
นะแล้วก็โฟม PU ของเราเนี่ยมันต่างกันยังไงติดไวติดช้าไปดูกัน
ครับ ครับมาเทียบกันให้เห็นเลยครับว่าอันนี้เป็นโฟมกล่องข้าวนะครับที่เป็นชนิดที่ลามไฟแล้วทุกคนสงสัยว่าโฟมเราไม่ลามไฟไม่ลามยังไงครับเดี๋ยวเราจุดโฟมกล่องข้าวก่อนครับ
มา นี่ กล่องข้าวครับนะฮะ
นี่โฟมกล่องข้าวนะครับ
โอ้โหเดี๋ยวไหม้มือครับผม
นะครับ
เนี่ยไวมากครับไวมากครับท่านผู้ชม
นะครับการลามไฟของโฟมกล่องข้าวนะจะเป็นแบบนี้ครับ นะครับ แล้วดูข้างล่างครับข้างล่าง
ไปแล้ว
จะปิดโฟมที่ไม่ลามไฟนะครับ นะครับ นะครับอันนี้คือโฟมกล่องข้าวนะครับที่ลามไฟแล้วอันนี้ครับไม่ลามไฟนะครับมันก็จะดับไปเองครับมันติดแป๊บนึงเดี๋ยวจุดตรงนี้ให้เห็นครับ
และนี่คือการทดสอบนะครับนะฮะ
นี่ครับ
ซึ่งเราอยากให้ทุกคนนะฮะได้ดูกันนะครับ
นี่ครับ เห็นไหมเราจุดเผาไหม้เนี่ยครับตั้งนานนะครับเนี่ยครับ ให้ดูครับเนี่ย
ไม่ไปต่อ
ไม่ไปต่อนะครับแต่เมื่อกี้นะ
เมื่อกี้ใหญ่นะ
ใหญ่มากเลยนะครับเนี่ยแป๊บเดียวเองครับไปเลยแล้วดูอีกทีครับอุ้ยร้อนร้อน
เกือบฝ่ามือนะครับ เราไม่มาแบบ
ดูอีกทีครับนี่ครับนี่ครับนี่เผาเลยนะครับเผานานนะครับนานกว่าติดโฟมกล่องข้าวนะครับดู อันนี้ครับเห็นไหมมันจะดับไปเองครับนี่คือการไม่ลามไฟนะครับกับลามไฟเราเทียบกันให้เห็นเลยว่าโฟมกล่องข้าวกับโฟมไม่ลามไฟเป็นยังไงครับอันนี้
นะฮะนี่คือการทดสอบกันแล้วนะครับท่านผู้ชมคงจะเห็นกันแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ จะได้หายสงสัยกันครับว่าเอ้ยมันลามไฟมันติดแป๊บเดียวจริงหรือเปล่าให้เทียบดูเลยว่าถ้ามันลามไฟเป็นแบบไหนจะติดไวขนาดไหนแล้วไม่ลามไฟเป็นยังไงครับ
มีมาบอกในคอมเมนต์ผมนะบอกว่าโอ้โหแบบนี้ติดไฟได้ดีมากเลย
ครับ
ดูคลิปนี้ครับ และไปตอบโจทย์ด้วยตัวเองครับ ได้ครับเวลาเราหมดแล้วนะครับสำหรับการมาชมนะฮะการฉีดทุ่นเรือดูดทรายที่อยุธยาอำเภอผักไห่
ครับผม ครับ
นะครับวันนี้อยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมนิดนึงฮะกับการฉีดโฟมทุ่นดูดทรายครับ
ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับที่ท่านใดนะครับที่มีทุ่นแบบนี้นะครับเป็นทุ่นเหล็กทุ่น สูบน้ำหรือว่าโป๊ะร้านอาหารต่างๆนะครับก็สมควรที่จะฉีดโฟมอยู่แล้วครับเพราะว่าเหล็กขึ้นชื่อว่าเหล็กยังไงก็ต้องขึ้นสนิมอยู่แล้วครับวันใดวันหนึ่งก็ต้องรั่วครับการฉีดโฟมเนี่ยคือการป้องกันที่ดีที่สุดป้องกันความปลอดภัยให้กับลูกค้าหรือว่า ผู้ที่ใช้งานบนทุ่นหรือว่าบนโป๊ะนั้นด้วยครับเพื่อเวลาทุ่นจมบางทีมันจมมัน รั่วทีมันก็ทรุดลงไปเยอะโดยเร็วเราอาจจะหนีไม่ทันหรือว่าหลบเลี่ยงไม่ทันทำให้เกิดอันตรายเราอาจจะจมน้ำหรือว่า ทรัพย์สินบนเรือบนโป๊ะเนี่ยเสียหายมากกว่าการไม่ฉีดนะครับเพราะว่าการฉีดเนี่ยก็ช่วยรักษาทรัพย์สินบนเรือบนโป๊ะให้คงอยู่และไม่เสียหายไม่จมน้ำได้ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับที่สนใจติดต่อสอบถามนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามพวกเราได้นะครับทุกช่องทางโซเชียลมีเดียครับไม่ว่าจะเป็นทาง
ธนะบอมครับ
ครับ
นะแล้วก็ TikTok
ครับ
Instagram ทวิตนะครับเรามีให้หมดเลยนะมีการเล่นเกมด้วย
ครับ ใช่ครับก็มีกิจกรรมด้วยใครที่สนใจก็เข้ามาติดตามเล่นเกมดูกิจกรรมของเราได้ครับแจกรางวัลแจกของรางวัลต่างๆมากมายครับ
ครับผม สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามานะครับไม่เสียอะไรแน่นอนนะครับนะมีแต่ได้แล้วก็ได้นะครับผมนะวันนี้นะฮะหมดเวลาแล้วนะครับนะวันนี้ขอให้ท่านผู้ชมนะมีความสุขนะครับนะวาจาใดที่ไม่สุภาพต้องขอกราบขออภัยทุกท่านด้วยนะครับนะจกมกทีวียังมีอะไรอีกมากมายให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะขอบคุณคุณนนทวัฒน์นะครับผมสวัสดีครับ
ใช่ครับ ครับผม ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ